เธอเป็นชาวพุทธแต่ในทะเบียนบ้านใช่ไหม ฉันเป็นชาวพุทธ เธอเป็นชาวพุทธ คนนั้นก็เป็นชาวพุทธ คนนี้ก็เป็นชาวพุทธ ถ้าไม่ดูทะเบียนบ้านว่าเป็นชาวพุทธ จะดูตรงไหน ดูที่ไหน จึงจะรู้ว่าคนคนนั้น นับถือ พุทธ หรือเป็นชาวพุทธ ชาวพุทธดูที่ไหน แสดงตัวแสดงออกอย่างไร เพื่อให้โลกเขารู้ว่าเราเป็นชาวพุทธ อย่าเป็นชาวพุทธแต่ในทะเบียนบ้าน ถ้าบอกว่าตัวเองเป็นชาวพุทธ ชาวพุทธคืออะไร ชาวพุทธคืออะไรโยม ชาวพุทธคือ ผู้ตื่นรู้เบิกบาน <coughs> ขออภัย ผู้ตื่น ผู้รู้ ผู้เบิกบาน ชาวพุทธก็คือผู้ที่มี ความรู้ ความตื่น และความเบิกบาน โยมหลิน บ้านและที่ดินสวยใส่บาตร ฝากใส่บาตรด้วยเด้อ ส่ง เลขบัญชีมาให้หลวงพ่อด้วย หลวงพ่อจะโอนปัจจัย ให้ซื้อของใส่บาตรลูกเณร <laughs> ฝากใส่บาตรลูกเณรวัดป่าให้ด้วย เออ ชอบลูกเณรเวลานั่งสมาธิเดินจงกรม <laughs> ชอบลูกเณรเวลานั่งสมาธิเดินจงกรม เราเนี่ยเคยเป็นเณรน้อยมาก่อน เราก็อยาก สนับสนุนลูกเณรลูกพระ ที่ท่านบวชมา ในพระพุทธศาสนา เด็กน้อยที่ออกจากบ้านออกจากอ้อมอกพ่อออกจากอ้อมอกแม่ มาอยู่ที่วัด มา ห่มผ้าจีวร มานอน ดึกแล้วก็มาตื่นเช้า แล้วต้องถือบาตรเดินบิณฑบาต แล้วต้องไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือ ต้องกวาดตาดกวาดใบไม้โดยเฉพาะวัดป่าต้อง มีขนบธรรมเนียมของพุทธะที่เป็นลูกพระพุทธเจ้าก็คือลูกเณรสามเณร ฉะนั้น เราเคยเป็นเณรน้อยมาก่อนนะ เคยเป็นเณรน้อยมาก่อน ก่อนจะโตนี่เคยเป็นเด็กมาก่อนโยมอาตมาเคยเป็นเด็กน้อยมาก่อนแล้วก็เคยเป็นเณรน้อยมาก่อนด้วย บวชตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ใครบางคนยังไม่เกิดเลยที่กำลังชมอยู่นี่ <laughs> บวชตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นับมานี่คือบริสุทธิ์จริงๆเลย บริสุทธิ์แท้ๆเลยโยมเอ้ย ไร้เดียงสามากจนห้าสิบปีแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ เราเห็นญาติโยมใส่บาตร แล้วโยมก็สงสารลูกเณรลูกพระ ดูแลอุปถากอุปถัมภ์นี่ไง นี่ไงชาวพุทธ ความเป็นชาวพุทธหรือพุทธะ ต้องทำยังไง พุทธะหมายถึงอะไร พุทธะหมายถึง ผู้ที่ตื่น ผู้ที่รู้ ผู้ที่เบิกบาน ตื่นรู้เบิกบาน ผู้ตื่นผู้รู้ผู้รู้ผู้เบิกบาน คนที่ตื่นอยู่เสมอ คนที่รู้ตัวอยู่เสมอ คนที่เบิกบาน ในบุญในความดีในการปฏิบัติ เหล่านี้คือบุคคลที่เป็นพุทธะ จะเรียกว่าพุทธะได้ก็คือตรงนี้เลย พุทธะรู้ตื่นเบิกบาน รู้ตื่นเบิกบาน ชาวพุทธเขาดูกันตรงไหน อ่า ชาวพุทธเขาดูกันตรงไหน สาธุโมทนาโยมที่กำลังชมใน YouTube ด้วยนะ เราถ่ายทอดสดสองช่องทางไปพร้อมกันเลย ใครดู YouTube ดูอยู่ก็โอเค เมื่อวานนี้มีโยมโทรศัพท์มา คุณโยมป้าติ๋มต้องขออภัยโยมด้วยเราติดต่อหาโยมไม่ได้ ว่าโยมสุนีถืออยู่ ท่านได้โอนเงินมาเป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิจำนวน เจ็ดหมื่น บาท ตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษา เราได้สร้างกุฏิกรรมฐานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราก็ติดต่อกลับไปหาโยมไม่ได้ โยมก็เลยทวงมาหาเราว่าได้สร้างกุฏิเรียบร้อยหรือยัง สร้างแล้ว อ่า เดี๋ยวก็จะให้ทีมงานถ่ายคลิปวิดีโอของกุฏิกรรมฐาน พร้อมชื่อโยมเจ้าภาพที่เราได้เขียน แปะเอาไว้ที่หน้ากุฏิกรรมฐานส่งให้โยมด้วย ขออภัยที่เราติดต่อกันไม่ได้ เอ่อ ติดต่อโยมได้ละ อ่า เดี๋ยววันนี้ก็จะจัดการ เพราะว่าโยมอยู่ใน YouTube บางคนเขาไม่ได้ชม Facebook เขาไม่ใช้ Facebook เขาดู YouTube แล้วก็ดูหลวงพ่อมหาน้อยให้ธรรมะ แล้วก็เทศธรรมะผ่าน YouTube เท่านั้น บางทีข่าวสารที่เรานำเสนอเนี่ย เรานำเสนอไปที่ Facebook กับเพจ แล้วก็แจ้งโยมว่า กุฏิกรรมฐานเราได้สร้างเสร็จแล้วนะโยม เป็นคลิปไลฟ์สด แต่บังเอิญว่าโยมอยู่ใน YouTube ไม่ได้ดู เพราะเราไม่ได้เผยแพร่ไปใน YouTube นะ เพราะนั้นขอให้โยมได้ติดตามทุกช่องทาง อนุโมทนาบุญกับความเป็นชาวพุทธเลย นี่ไงชาวพุทธ นี่ไงชาวพุทธ ความเป็นชาวพุทธหรือพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พุทธะ เมื่อเราเป็นพุทธะหรือเป็นชาวพุทธ หน้าที่ของชาวพุทธคือ อุปถากอุปถัมภ์ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา พระจะเก่งขนาดไหน พระจะรวยร้อยล้านแล้วมาบวช พระรูปนั้นก็ต้องอาศัยโยมอยู่ดี พระองค์นั้นจะเก่งขนาดไหน พระองค์นั้นรูปนั้นก็ต้องอาศัยโยมอยู่ดี โยมเป็นผู้อุปถัมภ์อุปถากทนุบำรุง พระพุทธศาสนา ฉะนั้นเมื่อโยมเป็นผู้อุปถัมภ์อุปถากทนุบำรุงพระพุทธศาสนา โยมก็เลยได้ทำหน้าที่ของความเป็นชาวพุทธ หน้าที่ของความเป็นชาวพุทธก็นี่ไง ใส่บาตร ทำบุญ ไปวัดวันพระ มีบุญอะไรเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา วัดวาอาราม อ่า วัดวาอาราม ต่างๆนานา โยมเป็นผู้อุปถัมภ์ พระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติธรรม นำเรี่ยวแรงและแรงกายจากญาติโยมใส่บาตรทำบุญ นำเรี่ยวแรงและแรงกายจากญาติโยม อุปถัมภ์อุปถากและดูแล อุปถัมภ์อุปถากและดูแล มาปฏิบัติธรรม มานั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนา เพื่อเป็นต้นบุญให้กับโยม โยมอยากได้บุญ โยมเข้าหาพระ ถ้าพระ <coughs> ไม่มีบุญ หรือไม่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้โยม บุญนั้นจะได้ไหมโยม ได้ไหม ไปทำบุญกับพระผู้ไม่มีศีลน่ะ ไปทำบุญกับพระที่ไม่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไปทำบุญกับพระสงฆ์ที่ เออ ไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคกับการเป็นพระเลย <laughs> เหมือน เหมือนไม่ตั้งใจบวช แล้วก็เหมือนบวชมาแสวงหา แล้วก็บวชมาไม่สร้างไม่ทำอะไร ถูกไหม นี่ การได้บวชมาในพระพุทธศาสนา ต้องวางเป้าหมายเอาไว้ในฐานะเป็นพุทธะ หรือเป็นชาวพุทธ ถ้าเป็นโยมเป็นพุทธะเป็นชาวพุทธ วางเป้าหมายไว้ในพระพุทธศาสนาไว้อย่างไร ทุกคนต้องมีเป้าหมาย เมื่อนับถือพระพุทธศาสนาไม่ใช่นับถือ ลอยๆ พ่อแม่พานับถือ พระพุทธศาสนา แล้วก็ไม่ศึกษา พระพุทธศาสนาเลย นั่นเราจะเป็นชาวพุทธที่ดีงามได้อย่างไร ถูกไหม หลายคนติดตามใน YouTube แต่เขาไม่ดูเฟซเพจ Facebook หลวงพ่อเคยไปถามโยมต่างประเทศ โยมบอกว่า ประเทศเขาไม่มี Facebook ประเทศเขาไม่ให้ใช้ Facebook แล้ว Facebook บางประเทศเขาไม่นิยมใช้ เขาปิดกั้น แต่ YouTube มีอยู่ทั่วโลกไม่ปิดกั้น ฉะนั้นเวลาหลวงพ่อมหาน้อยประกาศข่าวอะไรลงในเพจ Facebook แล้วไม่ประกาศใน YouTube คือโยมจะไม่รู้เลยนะ เออ แต่ดีหน่อยเดี๋ยวนี้ YouTube เขามีชุมชน ก็คือสามารถโพสต์ เขียนข้อความ คติธรรมคำสอน ผ่านการโพสต์ลงใน YouTube ได้ จากที่มีการโพสต์ได้เฉพาะคลิปธรรมะ ไลฟ์สดธรรมะ ก็สามารถโพสต์ธรรมะได้ด้วยตอนนี้นะ โยมก็ติดตามตรงนั้นเลย ทีนี้ พอเราเป็นชาวพุทธ สิ่งที่โยมบอกว่าตัวเองเป็นชาวพุทธที่จะต้องทำคืออะไรรู้ไหม ทำหน้าที่ ตามหลัก ของพระพุทธศาสนาสามประการ อะไร หนึ่ง หนึ่ง ละเว้นจากการทำบาป อะไรคือบาป อันที่ทำแล้วมันรู้สึกไม่ดีอ่ะ ทำแล้วมันไม่ดี ทำแล้วมัน ขัดต่อหลักศีลหลักธรรม อย่างเช่นขโมยของเขา หรือไปผิดผัวผิดเมียเขา หรือไปทำลายรังแกเขา อ่า หรือการพูดการจาที่หยาบคายโกหกตอแหล <laughs> แล้วก็ การดื่มสุราเมรัยสิ่งเป็นพิษเข้าสู่ร่างกายเหล่านี้ มันเป็นบาป เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะฉะนั้นชาวพุทธเบื้องต้นเลยนะ ถ้าไม่รู้ว่าตัวเองจะแสดงออกซึ่งความเป็นชาวพุทธอย่างไร ก็แค่ เป็นคนมีศีล คือมีความปกติของความเป็นมนุษย์เท่านั้นนะ ก็ชื่อว่าเราทำหน้าที่ของความเป็นชาวพุทธที่ดีละ เป็นพุทธะละ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน คือการไม่ทำบาปทั้งปวง สอง สอง หนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สอง ความเป็นชาวพุทธ ต้อง ถึงพร้อมด้วยการทำดีอะเมื่อไม่เมื่อไม่ทำบาปแล้วต่อไปก็ทำดีเดี๋ยวบัดนี้ เมื่อไม่ทำบาปแล้วต่อไปต้องทำดี การไม่ทำบาปแล้ว ยังจะต้องเพิ่มเติมคุณงามความดีด้วย อะไรคือการทำดี ทำดีกับทำบุญนี่ต่างกันไหม ทำดีผลของการทำดีกลายไปเป็นบุญ ผลของการทำดีกลายไปเป็นบุญ บุญคือผลจากการทำดี ทำดียังไงบ้าง แบ่งปันเสียสละ ให้ ทำดียังไงบ้าง มีจิตที่เมตตาต่อสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงคนอื่นๆ เงี้ยเป็นต้น รู้จักแบ่งปันรู้จักให้ รักษาใจ ใจดีคิดดีพูดดีทำดี ทุกสิ่งทุกอย่างดีๆคิดดีพูดดีทำดี นะ ถึงพร้อมด้วยการทำดี ไม่ทำบาปทั้งปวงหนึ่งละสองถึงพร้อมด้วยการทำดี อะไรคือทำดี การทำดีคือ ทำอะไรอะไรก็ตาม ทำด้วยความ สุข ทำด้วยไม่ผิดหลัก บริบทหรือสังคมตรงนั้น ทำไปเลย ชื่อว่าทำดี คนเฒ่าคนแก่เดินข้ามถนน ไปช่วยพยุงไปช่วยถือพาข้ามถนน นี่คือทำดี เป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันแรงกายไปช่วยคนอื่นเขา นี่ไงทำดีแล้วผลจากการทำดีจะกลับกลายไปเป็นบุญ กลับกลายไปเป็นบุญ ความดีทุกๆความดี จะกลายเป็นผลคือ ได้บุญ เป็นบุญเป็นกุศล สุดท้ายเลยนะ ชาวพุทธที่ดีเนี่ย มีหลักสามประการคือหนึ่งละ ไม่ทำบาป สอง ทำความดี สาม สามอะไรรู้ไหม สามอะไรรู้ไหม ทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ ทำยังไง ทำจิตให้สะอาดบริสุทธิ์ ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม จิตมีสมาธิใจเป็นสมาธิอยู่เสมอๆคือทำยังไง คือทำยังไง <coughs> อย่างแรกเลย ทำสมาธิ ฝึกสมาธิเพื่อ จะได้มีสติควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น พอควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นเพราะมีสติ กำลังจะคิดชั่ว กำลังจะคิดอาฆาตพยาบาทจองเวร ปรากฏว่า ปรากฏว่า เรา เรามีสติ มีสัมปชัญญะความรู้ตัวทั่วพร้อม รู้ขณะจิตรู้ขณะนั้นว่ากำลังทำอะไร ถ้ามีสมาธิ จะทำให้เรามีสติรู้ตัวทั่วพร้อมสามารถควบคุมอารมณ์ควบคุมสติได้ ความอาฆาตพยาบาทจองเวรถ้ามีสติ ที่ถูกควบคุม อารมณ์เหล่านี้ ให้ดีขึ้น ก็จะทำให้เราเป็นคนที่มีจิตที่ใสสะอาดผุดผ่องและผ่องใส จิตที่สะอาดผุดผ่องและผ่องใส จะนำมาซึ่งความ เจริญในชีวิต เวลาเราทำอะไรก็มีแต่ความเจริญเจริญรุ่งเรือง เอ๊ะฉันอยากเป็นชาวพุทธ แล้วเมื่อฉันอยากเป็นชาวพุทธ ชาวพุทธที่ดีควรทำอะไรบ้าง หนึ่ง ไม่ทำบาป สอง ทำดี สาม ทำจิตให้บริสุทธิ์